บัดนี้วันที่สองพฤษภาคม2568เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านางสาวสิริพรศรีบุญเรืองขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจะ สาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยังชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอดบทกาบพระรัตนไตรัยอาราหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพพูธังพระขวันตังอภิวาเทนี สวาคตโตภะขวตาทัมโมธรรมังนามสสามิสุปฏิปันโนภะขวโตาสาวกสรังโคสร้างคังนะมานิบทบปูชาพระภัยรีพินาตอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพิพุตังคุเนหิทารมามโนธานิ บารมีหิจะทิสติยาวชีชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสระานาังขตโตปูเชมิระตะนัตตะยังธรรมังจรามิโสธินาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กตวารสุอัตตราคัชฉันตุเทตะวาสัทธธรมังมุติราชัสะสุนันตุ สักขโมกขาทางังสักเคกาเมจะรูปเปคิริสิขาตรัตะเพจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตารุวนะคาหาเนเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชระทะรารวิสเมยักขาทันทับ พระนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนาาวันังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาวักรอัยยมภพ,พันตาธรรมะสวนากาวักรอัยยมภพ,พันตาธรรมะสวนากาวักรอัยยมภพ,พันตานะโมตัส บทสวดบุพภะภาคะนะการณะมการนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคะชามิธัมมังสรณังคะชามิสังฆังสรณังคะชามิ ทุติยมปีพูดทางสรนังคชามิทุติยมปีทำมังสรนังคชามิทุติยมปีสังคังสรนังคชามิ้ตติยมปีพูททางสรนังคชามิ้ตติยมปีทำมังสรนังคชามิตติยมปีสั้งคังสรนังคาชามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโนตุสัพพธา นัตถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมหุนตุสัพพธาบทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนเมรัตะภูตะสะดีระจิตตัง คำมังนัมเมราตาัตตภูตะวิสุธทธิทสารังสังคังนเมเราตาัตตภูตะสุสีละทิฐิเอตังนเมติรัตานังรัตานันตยะวหังสัมมาสโมสาริตวะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยายานยานุตตะคุณโยฆาวสัพปะวัตตังอสุมิตะยมหิปิ ตเทวะยะถาติทันเทเอวังวิวินาตะทิตะเรสะมะสัมภเวนะโรเกกะกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสะยังอติทุทะสัตถังวินยูหิปันทิตตะชะนหิวิชันยะรูปัง โรกรรมหหงเกงหหงจิกะกะักะันจุปะรับพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสะมุปสัตตังมะนสิพุทธะาสาทาธา,าัง ปุณณติกานะมะสมุดต,ตมะปุณณภูมังสุขาปมุจจะนะมุขะสารนังขตานังปูชาระเหสุปรามมงอภิปูชเนยังนิพานสัฉิกิริยายุปะนิสัยถังสัมมากิเลสะมรโสทนาสิทธิยาจะสาทูหิ อัฏฐกุสะเรหุปเสวะนิยังปาเนนหิปาปิจาปิสารนังมะนนยะเมวะตัสสะมาหิตังติระตะนังสารนังคตามหะพระตินที่วังขณะเนสุนมมสสะมานาปูเชมาจาปิสะสะตังสุปสัสสนาจิตา ตัฐานุปาริจาริยาสธาระตาจะปุญเยนะตัสถะสุกะเตนะสุขีพะเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัถิโหตุโยเจธาธรรมวินยมหิปะมาณภูโตโรก,กุตตราพิสะมะโยนิยโตสุโพชัตถังตัสโสปนิสัยยะ ายายะอยัมปิหหนตุวัตถุตยเยปริจิตโตสุปะสาทัศกาโรบทสวดนะมา,าราสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมาราปากัดโทสามังวะพุทโทสุขโตวิมุตโต มารัส,สะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรส,สนานมามิโรกสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชานะสิทธิหหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุธรรมโมชโยชะทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ สัสเสสิโรกัส,สวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทารส,สะทารีสาตาวะโหสันติกโรโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานมามิโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิโตสิทธิโนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมสัทธรรม,มเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคัตตะธรรม,มังวิธิตังกโรติสังคังวรันตัง ศีรส,สานามามิพุทธานุพุทธังสมัสมสีลทิติิตันเตชะสาเตชายะสิทโธโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทสวรดละโมการอัถะอาถะอถะคาถา,า,านะโมอระหตโตสัมมาสัมพุทธะมะเหมะเสีโน นะโมอุตตะมะัธร,รมัสสะส,สวาขาตัสใสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีสรัติถิโนนะโมโอมาตาย,ยารัตสระรัตนตยัสะสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวิสุตตยัสปินะโมการ ปะพาเวนะวิคัตฉันตุอุปัตอุปัทวานามโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานามโมการะสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา